เขาทำเดือยเป็นสีชมพูเลยอะ <laughs> สวัสดีครับพบกับผม TOPTATOO กับพี่หมีพูดได้ครับ วันนี้ผมจะมาทำการแกะกล่อง figure กันนะครับผมอันไหนฝั่งไหนดี นี่แล้วกันไปแล้วนะครับผมเป็นน้องเนซึโกะงาน Q Posket นะครับผมนี่น่ารักเชียร์เห็นไหมคาบไม้ไผ่อยู่ น้องเนซึโกะก็มาจากการ์ตูนเรื่องคิเมซโนะไยบะหรือว่าชื่อไทยก็คือดาบพิฆาตอสูรนะครับเป็นล็อตดิมทอยนะครับผมก็จะมีตีปลาด้านล่างนะครับผมอันนี้เป็นสี A นะครับเดี๋ยวนี้ก็คืองาน Q Posket ก็เขาจะมีปั๊มมาเลยว่าตัวนี้เป็นตัว A ตัวไหนเป็นตัว B นะฮะซึ่งสี A ก็จะเป็นสีตามท้องเรื่องของอนิเมะท้องเรื่องพูดเป็นลิเกเลย ก็จะเป็นสีชมพูนะครับผมชุดแล้วก็ส่วนสี B ก็จะเป็นสีซีดลงไปนิดนึงตุ่นๆนิดนึงแต่ว่าก็ดูน่ารักอยู่ผมน้องก็เป็นสีน้ำตาลนะ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูกล่องด้านในกันเลยนะครับจริงๆผมมีตัวของทันจิโร่อยู่แล้วเคยทำวิดีโอไปแล้วก็ใครที่อยากรู้ว่าก่อนหน้านี้ทันจิโร่เป็นยังไงก็ย้อนไปดูคลิปนั้นได้นะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยตัวนี้การ์ตูนเรื่องนี้ก็เป็นการ์ตูนเรื่องโปรดของใครหลายๆคนนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็รอซีซั่น2อยู่ ก่อนซีซั่น2ก็รอภาค The Movie อยู่นะครับผมซึ่งเป็นที่สุดจะเป็นเรนโกคุมั้งที่เป็นตัวเด่นที่ไปต่อสู้ปีศาจอยู่บนรถไฟนะจริงๆก็ Q Posket เขาทยอยทำออกมาจากเรื่องนี้ล่าสุดที่เขาเปิด pre ก็จะเป็นเรนโกคุกับอิโนสุเกะที่ไม่ใช่สวมหัวหมูป่านะครับที่เป็นถอดหัวหมูป่าออกมาแล้วนะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับด้านใน นี่นะครับ run number อยู่นะฮะ แกะเลยตึ๊มอยู่ในนี้นะครับผมในกล่องไม่มีอะไรแล้ว ตึ๊มว้าว มีทั้งหมด3ชิ้นด้วยกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับอุปกรณ์นะครับผมก็ Q Posket ก็ต้องเป็นฐาน Q Posket นะครับมีรูให้ปักเท้าอยู่2รูนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของ เนซึโกะนะครับผมเห็นไหมครับนี่กำลังทำท่าในการแบบเดินยื่งย้ายอยู่ให้ดูด้านหลัง โอเคครับแล้วก็เป็น โอ้โหอันนี้สวยงามมากอ่ะผมยาวมากอ่ะ น่ารักเชีย เป็นหัวนะครับของน้องเนซึโกะสังเกตผมมา ผมนี่เป็น signature ของเนซึโกะเลยนะ การปาดสีครึ่งๆเลยนะแบ่งแยกสีดำกับสีส้มชัดเจนเลยแต่ว่าด้านในเขาจะทำเป็นไล่ๆนะไล่ๆสีนะครับผมแล้วก็มีโบคาดไว้ที่ ผมปากก็คาบกระบอกไม้ไผ่โอเคมาเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูทีเดียวว่ามันมีตำหนิหรืออะไรตรงไหนบ้างที่ผมชอบและไม่ชอบนะฮะผมชอบนะเขาทำเดือยเป็นสีชมพูเลยอะ <laughs> เดือยของคอเนี่ยทำเป็นสีชมพูรอไว้เลย นี่ทุกที่เลยเท้าก็ทำเป็นสีชมพูนะปกติมันต้องเป็นสีเนื้อป่ะใช่ไหม มาใส่ไปเลยจะได้ไปยืนคู่กับพี่ทันจิโร่นะ นี่นะครับเอาหัวนะครับเสียบไปที่ตัว อึ๊บเข้าไปแล้วนะฮะ เอียงเอียงตัวเล็กน้อย แล้วก็เดี๋ยวเสียบไปที่ฐานนะครับ ตรงนี้ด้านหน้า เข้าง่ายลงง่ายไม่ต้องออกแรงมากแต่อย่างใดนะครับผมนี่เข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับทีนึงเสร็จออกมาแล้วน้องเนสโกะ
どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。
อย่างแรกที่ผมชอบก็คือผมเนี่ยแหละที่เห็นไปแล้วคือมันค่อนข้างที่จะแบบดูใหญ่อลังการนะกำลังสยายอยู่แต่ที่ไม่ชอบก็คือมันผมไม่รู้ว่าในการ์ตูนมันไล่สีตัดอย่างนี้หรือเปล่าอ่ะผมจำไม่ได้แต่นี่เขาไล่สีตัดไปเลยนะแบบตัดขอบอ่ะเล็บมือ สวยงามนะ ยาวเรียวแหลมยังคงมีความเป็นปีศาจอยู่เพราะว่า น้องโดนกัดไปแล้วก็เลยกลายเป็นปีศาจ การลงสีเขาก็ทำได้ดีนะถ้าไม่นับเรื่องไอ้ตรงผมนะชุดเชิ้ตอะไรเขาก็ทำออกมาสวยงามแล้วก็ท่าก็น่ารักนะท่าในการเดินแบบเยื่องๆแบบคอยระวังให้พี่นะหน้าตาก็ข้างๆขอบตาก็มีความแบบชมพูชมพูเล็กน้อยนะ ใสๆเวลาใส่นะครับแบบมือก็ต้องสอดมาที่ผมอย่างนี้นะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวจะเข้าไม่ได้นะน่ารักเดี๋ยวผมลองเอาทันจิโร่มาลองเทียบดูนี่อันนี้ผมทำภาพทันจิโร่แปะไว้ที่ฐานแล้วเพราะว่า จะได้รู้ถ้าเกิดแกะออกจะได้รู้ว่าฐานไหนเป็นของตัวอะไรเดี๋ยวก็ต้องทำกับเนซึโกะเช่นกันนะฮะ นี่นะครับผมนี่ คู่กันพี่กับน้อง ทันจิโร่แล้วก็น้องเนซึโกะ นะน่ารักไหมซื้อก็ต้องซื้อคู่กันหรือซื้อคู่กันไม่ได้ก็ต้องซื้อทั้งหมดนะครับผมที่มันออกมาของ Q Posket โอเคสำหรับวันนี้การแกะกล่องให้ดูกับน้องเนซึโกะ Q Posket ยังไงก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะครับถ้าเกิดชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยหรือกด Subscribe ติดตามกันด้วยนะฮะโอเคลากันไปก่อนครับสวัสดีครับเย้